คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟมแฮโทนิก ผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะ ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม ฟังสดพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนพร้อมกันครับ เอ้าตอนนี้ด้านนอกยกไม้ยกมือให้สัญญาณว่าคุณพ่ออัศนีฟ่องฟ้า อยู่ในสายกับพวกเราเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้หนึ่งเรื่องที่พ่อนำมาฝากพวกเราชาวคืนเผาผีตั้งชื่อเรื่องว่าไสยดำผีประเวณีบาป
ใช่ครับจริงๆชื่อมันจะแรงกว่านี้นิดนึงพอดีก็บอกว่ามันยังไงอะ
อ่า โอ้มันแรงพ่อผมเห็นแล้วผม
ชื่อ ชื่อมันสิบแปดบวก
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วนะฮะแต่ว่าขออนุญาตเปลี่ยนดีกว่า
เออใช่
นะครับนะตอนนี้พ่อเดินเข้ามาข้างในยังครับ
ก็กำลังเดินเข้าไปครับ
โอเคค่อยๆเดินนะ
ครับ
อ่ามีคนบอกว่าเป็น เอฟ ซี พ่ออัศนีด้วยนะครับจากพี่อำนวยเนี่ยพี่วัฒนาสวัสดีครับ
มีอัศนี อ๋อมี เอฟ ซี ด้วยเหรอ
มี เอฟ ซี ด้วยสิฮะพ่ออ่า
แสดงว่ายังจำได้อยู่
อะไรนะพ่อ
ยังจำได้อยู่แสดงว่ายังจำได้
ยัง ยังจำได้พี่
ครับ
คุณอ้อมแอมสวัสดีนะครับแล้วก็พี่สุดทางฝันสวัสดีคุณพ่ออัศนีมาครับ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวรอคุณพ่อเดินเข้าไปในที่เงียบๆก่อนเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวจะเราจะได้ยินเสียงรถนู่นนี่นั่นมันจะดังแทรกเข้ามาครับ
ครับ ครับ
อ่าตอนนี้เดินมายังครับพ่อ
เบาหรือยังตอนนี้
เบาเบาแล้วครับเบาแล้วครับ
โอเคโอเคได้ได้
โอเคพ่อเรื่องนี้ฮะไสยดำผีประเวณีบาปเป็นยังไงครับพ่อเชิญครับ
อ่าจริงๆถ้าเรื่องจริงๆมันเป็นแนวพีเรียดเลยนะมันนานมากตอนนี้ปู่เล่าคุณปู่เล่าให้ผมฟัง
ครับ
ก็เป็นเป็นพูดยังไงดีอะถ้านับจริงๆก็เป็นน้องน้องคุณปู่อะ
อืม
เป็นเป็นเป็นน้องคุณปู่แต่ว่าคนละเขาเรียกอะไรนะคนละแม่
อ่าโอเค
คือคือใช่เป็นก็ก็จะเป็นจะเป็นน้องเออแล้วก็สมัยก่อนนี่คือเขารับราชการ
อือฮึ
เป็นดูแลมณฑลภาคอีสานทั้งหมด
ครับ
ทุกวันนี้เอ่อสถานที่บางอย่างเป็นชื่อเป็นชื่อแกด้วยเป็นชื่อเป็นชื่อท่านเนี้ยนะ
อืม
แล้วก็แกมีตอนหลังเนี่ยแกได้ที่พระราชทานมา
ครับ
จากจากรอห้าก็ให้ทำบ้านทำอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ไม่ไกลจากที่ของคุณนัทนี่เท่าไหร่
อ๋อ
อ่าเอาบอกให้แถวแถวราชดำเนิน
ครับ
ก็เป็นใหญ่พอสมควรแต่ว่าแกยังไงอ่ะแกผู้ใหญ่ไม่ปกไม่ไม่ไม่ปลื้มแกบางอย่างการทำงานแกดีหมดเลยนะ
อื
เป็น
ม
รับราชการทหารที่เข้มแข็งมากพูดง่ายปราบกบฏเงี้ยวได้อ่ะ
ครับ
ที่ที่ที่อะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยมันเป็นเรื่องของแกตอนช่วงที่ เขาเรียกยังไงอ่ะ เขาเรียกเหมือนจะปลดเกษียณแล้วเรียกกลับมากรุงเทพใช่ไหมครับ
อา
มามากรุงเทพอะไรเงี้ยปรากฏว่า แกเอาเอาเขาเรียกอะไรลูกน้องบางคนน่ะที่แกปลื้มเหมือนที่แกชอบทำงานดีๆเนี่ยกลับมากับแกด้วย
ครับ
ไม่ออกใช่ไหมฮะประเดิมกับที่อยู่ใหม่แกอะไรเงี้ยก็เป็นคนในอีสาน แต่เห็นคุณปู่ผมเล่าบอกว่า มันเป็นลักษณะแบบว่าเป็นคนฝั่งลาวหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็เอามาด้วยปรากฏว่าที่แกเอามาเนี่ยก็คือเป็นต้นห้องเป็นแม่ครัวที่ทำกับข้าวอร่อย
อืม
แล้วก็อีกผู้ชายอีกสามสี่คนแล้วก็มีผู้หญิงปนมาสองคนผู้หญิงที่ปนมาสองคนเนี่ยนอกจาก แม่บ้านคนนี้แล้วก็คือลูกสาว
ครับ
ลูกสาวของแม่บ้านแม่บ้านคนนี้ชื่อตลับ
อะฮะ
ชื่อชื่อกุหลาบใช่แล้วก็ลูกลูกสาวคนนี้ชื่อกุหลาบ
ครับ
ลูกสาวชื่อนา ก็ประมาณอายุประมาณสิบห้าถึงสิบห้าก็คงพูดง่ายๆก็แต่งเนื้อสาวนะแล้ว หน้าตาสวยด้วย เห็นเห็นท่านปู่ผมบอกนะบอกหน้าตาสวยหน้าตาดีคมเข้มสวยสวยกว่าแม่พูดง่ายๆแล้วก็มามาอยู่ก็เอามาอยู่กรุงเทพ
อืม
ทำงานไปได้สักพักหนึ่ง ช่วงปีใหม่ ประมาณสักปีใหม่เราก็จะให้หยุดกันสี่ห้าวันก็เป็นธรรมดาของของทั่วไปใช่ไหมเทศกาลมันหยุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ พี่ตลับกับกุหลาบเนี่ยเขาก็เลยขออนุญาตกลับไปกับพูดง่ายกลับไปต่างจังหวัดบ้านเขาอะซึ่งไปทำบุญไปอะไรก็ญาติก็มีอยู่ทางนู้นใช่ไหม
ครับ
อยู่ทางภาคอีสานอะไรเงี้ยเขาก็ไปกันหายไปกันก็ไป เสร็จปุ๊บ พี่ตลับเนี่ยเขามีพี่สาวเขาอีกคนหนึ่ง คือไอ้กุหลาบเนี่ยมันจะต้องเรียกป้าถูกไหมเป็นพี่สาวของแม่
อืม
ใช่ไหม ทีนี้แต่ไปครั้งเนี้ยกุหลาบมันเริ่มโตมันรู้อะไรต่ออะไรมากมันก็มันก็สงสัยแล้วคนในในละแวกที่เป็นญาติกันเขาก็บอกว่าโอ้ย ป้าเองเอา เขาเรียกยังไงดีล่ะ สวยก็สวย เออไม่ไม่เหมือนแม่เองไงคือสวยกว่าแม่เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มึงรู้ป่ะที่มึงไปอยู่กรุงเทพเนี่ยมึงกลับมาเนี่ยก็มีผัวเพิ่มอีกสองคนนะ
ครับ อืม
ฟังฟังให้ดีๆใช่ป้าเขานี่มีสามีเพิ่มเป็นสามคนไม่ได้ว่าเดินว่าเลิกกันนะ คุณนัท
ครับ
สามคนนี้อยู่ในเรือนเดียวกัน
อ้อ
สามีสามคนนี้อยู่ในเรือนเดียวกัน
ครับ
ฟังแล้วจะงงไม่เชื่อต้องเชื่อแล้วแล้วสามีทั้งสามคนเนี่ยรักแกหมดหลงแกหมด
เออ โอ้โฮ
แต่นี้
อืม
ไอ้ไอ้มันไม่มันไม่ใช่ผู้ชายนี่ที่พูดให้ฟังนี่คือผู้หญิงเจ้าชู้นะไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้ฟังให้ดี
ครับครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บไอ้ไอ้กุหลาบก็งงเนาะพอกลับมามามาที่เรือนแม่เขาที่ที่ต่างจังหวัดเขาก็บอกว่าเอ๊ะแม่ทำไม ทำไมป้าเขาเขามีเขามีแฟนได้ต้องสามคนมาอยู่ที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ
บอก เอ้าก็ป้าเองสวยไง เขาก็เลยผู้ชายมารุมละแต่บอกว่าเขาอยู่กันได้ยังไงทั้งสามคนอะไรเงี้ยหนูอยากจะแบบ เออมีเสน่ห์เหมือนอย่างเขามั่งอะไรเงี้ย
ครับ
หนูก็ว่าหนูหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ความหมายของของเด็กผู้หญิงคนเนี้ยมันมันมันไม่ได้คิดพูดถึงอย่างนั้น คุณนัทรู้ป่ะมันมาอยู่กรุงเทพเนี่ยมันพยายามให้ท่าชะไม้ใช้ตากับลูกชายคนโตอ่ะของบ้านนี้
อืม
เออแล้ว เหมือนเด็กคนนี้มันสอดรู้สอดเห็นมันรู้มาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านเอ่อ ถ้าเกิดว่าเนี่ยเขาทางทางแม่แม่เขาเนี่ย ยกสมบัติให้เมื่อไหร่เนี่ยลูกชายคนโตจะได้เยอะสุด แล้วบ้านหลังนี้สมัยนั้นคือหรูสุดใหญ่สุดอะไรเงี้ย แล้วก็ภรรยาของเขาเรียกอะไรพ่อของของของบ้านเนี้ยคือเขาก็มีภรรยาน้อยสามสี่คนอะไรอยู่ในบ้านเดียวกันเนี้ย
อืม
ใส่ทองใส่เครื่องประดับกันพึบพับ ในใจก็คิดแหละเป็นเด็กจากต่างจังหวัดทำไมทำไมหนูก็สวยหนูจะรวยอย่างเขาไม่ได้
ครับ
หนูว่าสวยกว่าไอ้พวกภรรยาน้อยที่อยู่ในบ้านนี้อีกอะไรเงี้ยเขาก็ไปคุยกับป้าไงป้ามีอะไรดีๆอย่าบอกหนูมั่งสิทำไมป้าเนี่ยแฟนรักป้าแล้วไปอยู่กันทั้งสามคนอะไรเงี้ย
อืม
เออข้าก็มีอะไรดีของข้าสิวะเขาก็ตอบอย่างนั้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยมึงอยากจะรู้ไหมล่ะคุณจะบอกแต่อย่างว่าแหละเองไปทำงานที่นู่นก็แค่เป็นคนรับใช้เขาเองคงไม่มีปัญญามาทำเหมือนอย่างป้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือป้ากับแม่เขานี่ต่างกันเลยนะเพราะว่าป้าเนี่ยสามสามีเก่าเขารวยแล้วก็มีนาหลายร้อยไร่อะไรอย่างนี้
ครับ
ป้าก็ มีอยู่วันนั่งกินข้าวอยู่บอกถ้ามึงอยากรู้อ่ะมึงเข้ามาในห้องป้าเดี๋ยวป้าให้ดูอะไรไอ้นี่ก็นึกว่าป้าคงมีของดีของขลังอะไรปรากฏเข้าไปอ่ะแกดันไปถอดเสื้อผ้าให้หลานดู
อืม
ถอดเลยถอดผ้าถอดผ้าซิ่นแบบสไตล์แบบคนอีสานให้ดูเลยโอ้โหไอ้เด็กคนนี้ตกใจก็มาเล่าให้แม่ฟังบอกแม่ ป้าเขาบอกว่าเขาเอาไปทำเสน่ห์ ทำเสน่ห์มาทำให้ตรงไอ้ไอ้เนี่ยตรงอวัยวะเพศเนี่ยคือใหญ่มากปูมแบบเนี่ยมันทำเอออันนี้อันนี้อย่าพูดไม่ใช่พูดลามกนะพูดให้ฟังเออเนี่ยก็เลยบอกกับหนูมาบอกว่าถ้าหนูอยากจะแบบว่ามีเสน่ห์ดึงดูดผู้ชายอ่ะต้องทำอย่างแกแกบอกว่าแกไปหาหมอ
อ้อ อุ๊ย
หาหมอ หมอทำมาทำให้ว่าอย่างเงี้ยหมอไสยศาสตร์ทำให้แต่เขาเรียกแพงมากป้าเนี่ยหมดข้าวเป็นยุ้งยุ้งเลยนะคือสมัยโบราณนี้เราเขาได้ข้าวมาเขาก็จะใส่ยุ้งใช่ไหมคำว่าเป็นยุ้งยุ้งเนี่ยคือไอ้กุหลาบไม่มีอยู่แล้วทางแม่คนนี้จนไม่ได้รวยเหมือนป้าที่ได้สมบัติมาจากจากสามีเขาอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ครับ ครับ
เขามันก็นั่งคุ้นคิดตลอดเลยคือพูดง่ายนั่งรถไฟกลับมากรุงเทพนี่คือแบบคุ้นคิดแบบว่าทำยังไงจะมีเสน่ห์แบบป้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้ที่ราคาที่ป้าไปทำมันก็แพงมากมันคงไม่มีปัญญาหรอก พอมาอยู่กรุงเทพก็เริ่มอ่อยผู้ชายอย่างงู้นอย่างนี้เป็นเด็กหูตาแพรวพราวอยู่แล้วอ่อยไปอ่อยมาก็ได้เข้าไปทำความสะอาดในบ้าน ทำความสะอาดในบ้านเนี่ยตอนหลังมันเริ่มมีนิสัยไม่ดีอยู่อย่างแบบมือไวใจเร็วอ่ะคือคือบรรดาภรรยาเขาจะลืม แหวนลืมสร้อยลืมอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ
ก็ถ้ามันเจอเนี่ยมันเอาเลยนะเอาแล้วมันก็ไปซื้อมันก็เอาไปขายแถวบางลำพูแถวที่ที่ที่บ้านใหญ่นี่ก็อยู่เอามาเป็นเงินให้พ่อให้ให้ให้พ่อให้แม่ทุกครั้ง
ครับ อืม
ทีนี้ จนจนมันอยู่มา ประมาณสัก อีกอีกประมาณสองสามเดือนสิใกล้ๆจะเข้าพรรษาปรากฏว่าเข้าไปถูถูถู
ครับ
มันเหลือบไปเห็นในตู้โชว์เขาปรากฏว่าตรงตรงยอดของตู้โชว์เนี่ยมันเป็นโกศใส่อัฐิ คุณนัทคุณนัทต้องรู้จักโกศใช่ไหมแต่โกศอันนี้มันไม่ธรรมดาเพราะมันมันมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอ่ะ
อารู้จักครับ อืม
เป็นผู้ใหญ่พ่อของเจ้าของที่ที่เนี่ยปรากฏเป็นเป็นอัฐิที่เขาแบ่งกันมา
อืม
ในบรรดาลูกหลานหลายคนแบ่งมาโกศอันนี้คุณนัทรู้ไหมมันเป็นทองคำมันเป็นทองคำแล้วประดับด้วยอัญมณีมีทับทิมมีอะไรเงี้ยก็ก็มีครอบปรากฏมันไปดันตู้ท่าไหนไม่รู้ไม่รู้จะเป็นดวงหรือเป็นอะไรของมันปรากฏว่าไอ้ตู้เนี่ยดันเลื่อนได้ซึ่งปกติจะล็อก
ครับ
วันนั้นมันทำไงมันถูถูพื้นเห็นไม่มีคนอยู่ ไอ้เด็กพวกรับใช้อะไรก็ลงไปกินข้าวกลางวันข้างล่างมันก็ลองเอามือดันเลื่อนนู่นเลื่อนนี่ปรากฏหลุดเอามือเข้าไปได้มือมือมือกุหลาบมันเล็กเนี่ยปรากฏมันก็ไปจับไปคำมันคิดเลยเพราะว่าแม่เคยบอกว่าของข้างบนเนี่ยอย่าไปยุ่งของเขานะ
อืม
เป็นของใจซึ่งเราไม่สมควรไปปรากฏว่า มันไปหยิบเอาเอาเอาเขาเรียกอะไรนะเอาฝาโกศออกมาที่เป็นทองคำแล้วประดับทับทิมอ่ะแล้วก็ยัดไปในทรวงอกนึกออกไหม
ครับ
สมัยก่อนก็ใส่เป็นผ้าแถบรัดแน่นๆอ่ะใส่เข้าไปในทรวงอกแล้วก็เลื่อนกระจกปิดอย่างเก่าซึ่ง
อืม ๆ ครับ
กดแรงๆอ่ะกระจกมันจะปุ๊บหลุดเข้าไปได้แล้วมันก็ดึงดึงกลับไปตู้โบราณมันก็เอามาผมก็กล่าวว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกอาทิตย์เดียวเนี่ย
อืม
คงไม่มีใครรู้มันมันจะขอกลับบ้านมาตอนเข้าพรรษามันจะไปให้อาจารย์คนนี้ทำมนต์วิธีอ่ะ ทำให้พูดง่ายๆทำทำให้อวัยวะเพศใหญ่เหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนป้ามันอ่ะ เพิ่งจะมาล่อลูกชายที่นี่จะทำเสน่ห์ให้ผู้ชายหลงเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ไปแล้วมันก็กลับไปได้จริงๆแล้วเจ้าของบ้านก็ไม่ไม่รู้เป็นอะไรกระจกมันเป็นฝ้าควันธูปหรืออะไรไม่รู้ไม่เคยดูว่าฝาหายไปแล้วฝาโกศน่ะหรือแต่ตัวโกศโกศมันไม่กล้าเอาไปไงเพราะโกศแต่อาทิ
อืม ครับ
มันก็จะต้องกองอยู่นั่นมันก็เอาแต่ฝาไปปรากฏพอมันไปกลับกลับไปถึงบ้านคราวนี้ไป ไอ้เข้าพรรษาคราวนี้ปรากฏว่ามันไปหาหมอหมอบอกมึงที่เรียกร้องเงินไปอ่ะที่เรียกไปอ่ะที่มีมาให้เหรอถึงกล้ามาหาอีกอะไรเงี้ยเขาบอกโอ้ยหนูก็มีของตอบแทนอาจารย์มากกว่าที่อาจารย์ที่จะให้อีกถ้าเกิดหนูหนูให้สิ่งของอ่ะหนูให้ทรัพย์สินเงินทองอันเนี้ยมันยังไม่นั่นอันเนี้ยดีกว่าอาจารย์เป็นทองคำแล้วหนักด้วย
อืม ครับ
มันมันก็ช่างมันก็มีความรู้สึกหนักมากนะเนี่ยเดี๋ยวมันนี่มันก็เลยวางไปตรงหน้าอาจารย์แบบอย่างเงี้ยพอทำให้มันได้ไหมอะไรเงี้ยอาจารย์เห็นตาลุกวาวไปเอามาจากไหนวะเนี่ยอะไรเงี้ยไปขโมยใครเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขา
อ้อ ๆ
เออผู้ใหญ่เขาชอบหนูเขาก็ให้มา แต่อาจารย์ไม่เชื่อแต่อาจารย์ทุบมับเลยรู้ว่าของมีค่าแล้วมีอัญมณีประดับอยู่ใช่ไหมอาจารย์ก็ทำใส่เงี้ยเขาก็มองรู้เขาก็หยิบเอาไปเลยบอกเออเด็กเดี๋ยวกูจะทำให้มึงก่อนมึงจะไปคราวนี้กูจะทำให้มึงสามวันเลยไปเสร็จเขาก็ทำพิธีทำพิธีนู่นพิธีนี่เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมีข้อห้ามมานู่นห้ามนี่อะไรเงี้ยห้ามลอดไม้ค้ำกล้วยหมายถึงต้นกล้วยจะหักแล้ว
ครับครับ อือฮึ
ห้า เอ่ออะไรเงี้ยบ้วนน้ำลายอย่าไปบ้วนในโถส้วมนะต้องบ้วนข้างนอกเลยเขาก็จะสอนมาหมดแล้วก็จด จดคาถา ก่อนจะบริกรรมเนี่ยบริกรรมคาถาเนี่ยแล้วก็ให้เอามือตบที่อวัยวะเพศสามหน
อืม
สมมติเนี่ยจะไปหาผู้ชายคนนี้จะให้ผู้ชายผู้หลงรักคนนี้มันต้องมันไม่ต้องทำอย่างนี้ปรากฏ จังหวะก็ยังไม่เหมาะสักทีคือเมียเขาคุมอยู่ตลอดเมียเขาเดินตามไปตามมาแบบมันก็ยังไม่มีโอกาสที่จะจะแบบพูดง่ายว่าทิ้งทิ้งเขาเรียกทิ้งสายตาให้สักทีเพราะเมียเขาคุมอยู่แต่นี้ความที่มัน
อืม
นึกในใจนะไอ้เด็กกุหลาบเนี่ยมันคงนึกในใจว่าเอ๊ะที่เขาเอาของเราไปแล้วของมันจะขลังจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นเขาให้ไปซื้อกับข้าวตอนเช้ามันก็ไปตลาดแถวบางลำพูสมัยก่อนเนี่ย ข้ามถนนลาดดำเนินแล้วก็เดินดุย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 ไปซื้อของปรากฏโอ้โห
ครับ
มีทั้งผู้ชายมีทั้งอะไรกรรมกรที่ อะไรขนของแถวนั้นอะไรแถวนั้นหุ่นดีกล้ามแน่นอะไรก็ว่ากันไปมันก็ดูดูดูบอกมันก็อยากจะลองว่าถ้าบริกรรมคาถาเนี้ยแล้วตบไปสามทีที่อวัยวะเพศเนี่ยถ้าทิ้งสายตาให้ดูซิผู้ชายจะมีความรู้สึกไงไม่อยากจะลองของว่าของแน่ไหมปรากฏ หลบไปมุมตรงกำแพงวัด
อืม
บริกรรมคาถาเสร็จแล้วก็ตบสามทีออกมา
ครับ
ทำเป็นไปซื้อนู่นไปซื้อนี่ คุณนัทเชื่อไหมเย็นวันนั้นผู้ชายนัดรวมกันมาเลยเป็นสิบมาเกาะรั้วจะคุยกับมันน่ะ ที่เกาะเกาะรั้วบ้านใหญ่
อ้อ ๆ
เออมันก็บอกอุ้ยเห็นผลนะเริ่มกระหยิ่มยิ้มจ้องเดี๋ยวถ้าเมียเผลอวันไหนนะเจ้าของบ้านเนี่ยเสร็จมัน เขาบอกมันเป็นอนุภรรยาก็เอาเพราะมันอยากได้สิ่งของเพราะมันเห็นเมียบดาบดาเมียเขาอะท้ายๆเนี่ยใส่ เครื่องประดับกันให้เต็มเลยมันก็เคยพูดกับแม่นะเยตลับบอกว่าอุ้ยหนูว่าหนูสวยกับเมียท่านอีกคนที่สี่ที่ห้าอะไรเนี่ยสู้สวยสู้หนูไม่ได้หรอกแล้วมันก็เพิ่งห้าสิบหกถูกไหมเพิ่งแต่งเนื้อสาวยังไงมันก็คิดว่าต้องหลงมันอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ปรากฏคุณนัทรู้ไหมทำไมปรากฏพอมันผู้ชายมาอะไรต่ออะไรมามันก็ออกมาคุยออกมาเล่นหูเล่นตามเป็นเด็กแบบอย่างเงี้ยเป็นเด็กว่าเขาเรียกอะไรไวไฟอ่ะ
อืม
เล่นหูเล่นตาชวนออกไปนู่นไปนี่
ครับ
เดินจะไปคุยเลาะไปตั้งแต่เขาเรียกอะไรคลองหลอดเหรอที่เลาะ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 ไป
อืม ๆ
ที่มีต้นขนุนเรียงรายไปน่ะเป็นแถวเลย
ครับ
คุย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 ไป มันเริ่มแบบเหมือนเด็กใจแตกปรากฏว่าสิ่งที่มันทำเนี่ยมันไป มันมันมันลองของเนี่ยปรากฏมันไม่ได้เป็นลองกับคนที่มันจะจะทำไงมันกลายเป็นเป็นลองเพราะลองเองปรากฏกลายเป็นเละไปเลยออกทุกคืนไปหาผู้ชายทุกคืนผู้ชายก็มาผู้ชายก็ไปจนอยู่อย่างนั้น
อืม
มันเริ่มมีความรู้สึกบอกว่า มีผู้ชายคนหนึ่งนะชื่อเข้มเหมือนคนอีสานเหมือนกันเลยแต่มาเป็นจักกังที่กรุงเทพพอจะแล้วปุ๊บ มันก็มีความรู้สึกบอกว่าไอ้เข้มบอกว่าเนี่ยเออพี่รักกุหลาบจริงนะถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยทำไมกุหลาบจะต้องเป็นรับใช้เขาตลอดเลยเหรอหาเงินสักก้อนหนึ่งกลับไปอยู่บ้านเราดีกว่า
ครับ
เราหนีไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็เริ่มไปสอนให้ลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยนั้นเดี๋ยวสร้อยหายแหวนหายไอ้เมียหลวงก็ทะเลาะเมียที่สามเมียที่สามทะเลาะกับเมียที่ห้าบอกว่า แกเอาไปมั้งฉันเอาไปมั้งถอดลืมห้องน้ำหายกลายเป็นเขาทะเลาะกันทั้งบ้านไอ้กุหลาบก็ลอยลำไม่มีใครสงสัยทำเป็นเด็กหน้าใสซื่อเดี๋ยวมันยังเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ
ปรากฏรู้ไหมมีอยู่ทีหนึ่งปรากฏว่ามีเอ่อเมียหลวงเขาเข้าไปอาบน้ำที่ข้างล่างเป็นห้องน้ำเขาดันถอดสร้อยพระ
ครับ
ซึ่งสร้อยหนักแปดบาทคือเส้นยาวหรือใหญ่มากหนักแปดบาทแล้ว คุณนัทลองคิดว่าเส้นหนึ่งขนาดไหนขนาดเป็นผู้หญิงนะแต่เขาเป็นเมียหลวงมันอะเข้าไปทำความสะอาดในห้องน้ำปุ๊บมันเก็บมาเลย
อืมๆ
เก็บแล้วก็ทำไม่รู้ไม่ชี้เก็บเก็บเอามา กะว่าจะขโมยเอามา พอรุ่งขึ้นเดี๋ยวนะอีกสามวันจะสงกรานต์
ครับ
วันนั้นเออแม่แม่แม่ยายยายตลับเขาก็ลุกขึ้นมากลางดึกไงเขาก็จุดตะเกียงไว้ก่อนยังไม่มีไฟจุดตะเกียงจะไปแม่แม่จะไปไหนโอ้ยกูจะไปเวท คือคำว่าเวทเนี่ย
เข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวนี้คนน่าจะไม่รู้จักใช่ก็คือส้วมแล้วสมัยก่อนเนี่ยส้วมบรรดาคนใช้มันอยู่ริมรั้ว
อืม ครับ
เขาก็จะขุดเป็นบ่อดิน คุณนัทเคยเห็นต่างจังหวัดสมัยก่อนนะที่ขุดเป็นบ่อดินแล้วก็เอาไม้อะพาดนึกออกไหมพาดสองอันแล้วก็นั่ง
ครับ
นึกออกนะคนนึกออก
ครับ
คนเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักก็ใช้เวทแล้วเวทเขาเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีแผงแบบแบบเป็นไม้อะกั้นเป็นช่องช่องข้างหน้าก็จะมีประตูนึกออกใช่ไหม
ครับ
พอนั่งพอไปนั่งกันมันบอกแม่หนูตามไปด้วยหนูก็ปวดเขาก็ไปนั่งคุยกันแม่แม่ถ้าเกิดหนูหนูหนูได้ของไปอะไรเงี้ยหนูหนีไปเลยอย่างเงี้ยเขาจะตามหนูไหมอะไรเงี้ยมันก็พูดอย่างตรงซึ่งแม่มันก็ยังไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยไปขโมยสร้อยเมียหลวงเขามาแล้ว
อืม ครับ
ปรากฏนั่งคุยกันไปกันมาแม่อยากเห็นไหมล่ะไอ้ที่กั้นมันก็กั้นแค่ประมาณสักหัวหัวคนนั่งอะเนาะเนี่ยเดี๋ยวหนูจะโยนให้แม่ดูแล้วแม่ดูนะแม่ชอบไหม อะไรอย่างเงี้ย มันก็ คือแกะสายสายสร้อยมันก็ยาวเพราะมันยาวมาถึงที่ตรงหน้าอกเลยมันก็จะจะฟาดข้ามข้างไปให้แม่มาดูว่ามันเอาทองมาพอฟาดไป
อืม
ปรากฏว่า ไอ้แม่เห็น แม่เห็นปั๊บเฮ้ยมึงไปเอามาของใครมาเนี่ยมึงไปขโมยข้างในมาเหรอแม่ก็อย่าพูดดังไปสิถ้าแม่อยากได้หนูก็ให้แล้วก็เดี๋ยวหนูเห็นแล้วเข็มขัดทองใหญ่กว่านี้อีก
ครับ
อยู่อยู่อยู่ในลิ้นชักของเจ้าของบ้านน่ะของท่านน่ะ เดี๋ยวหนูเอาไปได้เนี่ยหนูก็จะเอาอันนั้นไปอันนี้แม่จะเอาไหมล่ะสร้อยเนี่ยอะไรต่ออะไรเหมือนก็ พอมันได้ผู้ชายยุยงส่งเสริมก็มันก็เริ่มจะขโมยของปรากฏไอ้ที่มันฟาดไปเนี่ยนะปรากฏว่าจริงๆแล้วคือหล่นไปในเวทหล่นไปในบ่อเวทแล้วที่มันฟาดไป
อืม อืม
แม่มันไม่ได้รับได้แต่ภาพความเป็นจริงคือแม่มันรับได้แต่ไอ้ที่รับได้มันไม่ใช่สร้อย รู้ไหมคืออะไร
ครับ อะไรครับ
เป็นเป็นเชือกบ่วงเป็นเชือกบ่วงอะบ่วงที่ทำบ่วงเป็นห่วงอะ
อา
แต่เยนี่กลับเห็นเป็นทองเอามาคล้องคอ พอคล้องนั่นแหละเชือกนั้นมันก็ดึงยายตลับขึ้นเลย
เออ
นึกออกไหมคือคือฟาดไปอย่างเงี้ยมันมืดใช่ไหมตะเกียงอันหนึ่งไม่เห็นแต่ก็อย่าล่วงปุ๊บไปในนั้น
ครับ
แต่มือยังกุหลาบอ่ะเขาเห็นเป็นเขาเห็นนึกว่าเป็นทอง
อืม
เขาเห็นแต่ทองจริงอะตกไปแต่มันจริงๆมันเป็นเชือกแล้วมาจากไหนไม่รู้ข้ามฝั่งมาอยู่ฝั่งนี้ นึกนึกออกไหมฮะมีจะมีไม้ขั้นกลางเออมีเชือก
นึกนึกนึกออกครับนึกออกครับ อืม
เชือกมันมาอย่างนี้ก็บอกอุ้ยไหนกูลองใส่ที่หยิบไปปรากฏไปคล้องไอ้กุหลาบมันก็ไม่เห็นว่าแม่คล้องอะไรนึกว่า
ครับ
สร้อยที่มันฟาดไปให้แม่รับได้ปรากฏพอคล้องไปเสร็จปุ๊บเชือกมันลูดดึงขึ้นเลย
อ้อ
ดึงขึ้น ปรากฏมันก็กลายเป็นผูกคอยายยายยายเนี่ย
ตลับ
ยายตลับดิ้นดึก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 อันนี้ก็ตกใจเสียงโคมคำโคมคำแม่แม่เป็นอะไรมันก็อ้อมไปข้างหน้าไปเปิดประตูปรากฏมันช็อกเห็นเชือกน่ะที่ห้อยมาจากไอ้ผนังอีกข้างที่มันนั่งอยู่ผูกคอยายตลับก็วิ่งออกมาข้างนอกเลยโอ้เร็ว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 เข้าแม่ถูกเชือกผูกคออะไรเงี้ยเชือกหล่นมาจากไหนไม่รู้ไอ้พวกคนใช้ในบ้านคนรับใช้เนี่ยวิ่งไปดูปรากฏยายตลับขาดใจแล้ว
อืม ครับ อ้อ
ขาดใจแล้ว แล้วรุ่งขึ้นน่ะพอเขามาเอาศพยายตลับออกอ่ะปรากฏว่าเขาก็เห็นสร้อยที่อยู่ในเวสเขาบอกพวกมึงอะขโมยของใช่ไหม
ครับ
ผีที่นี่ดุนะมึงรู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าก็คงเป็นเป็นเป็นวิญญาณที่อยู่ในโกศคือพ่อเขานั่นแหละคือเหมือนตามจ้องที่จะจะเอาเอาเอาเหมือนเอาชีวิตอะ
อืม
แล้วเด็กคนนี้เหมือนก็เหมือนทำกฎ คือเวลาเข้าห้องน้ำมันก็ไปบ้วนน้ำลายลงไปในเวทเวลามันนั่งอะ
ครับ
มันก็เหมือนอาถรรพ์ที่เขาสั่งเขาสอนไว้ว่าอย่าข้ามไอ้นู่นทำไอ้นี่ปรากฏเด็กนี้เหมือนคนเด็กเสียสติทำงานอยู่ในนั้นนะปรากฏว่ากลางคืนออกไปแล้วก็เหมือนล่าผู้ชายล่าแต้มเลยทุกวัน
อ้อ โอ้โฮ
ไปทำริมคลองอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ครับ
อันนี้มันก็เป็นที่มาของกำเนิดที่ว่าได้ยินคำว่าผีขนุนเนี่ยมันมาจากไอ้เด็กคนนี้นะ
อืม
เคยได้ยินไหมขนุนผู้ที่อยู่ตามใช่มันมาจากผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนนี้ไอ้กุหลาบนี่แหละมันทำให้กำเนิดคำว่าผีขนุนเจอผู้หญิงแถวนั้นอยู่ตามนั้นผีขนุนแต่จริงๆแล้วมันมาจากเด็กคนนี้ซึ่งจะอ้องออกวันเสร็จแล้วก็เสียสติกระเซาะกระเซิงออกจากจากจาก
อ้อ อ้อ ครับ อืม
จากที่นี้ที่บ้านผู้ใหญ่คนนี้ไปเลยตลอดชีวิตตามไม่เจอเลยเป็นบ้าไปเรื่อยเปื่อยเราก็ไม่รู้ไปจบชีวิตที่ไหน
ครับ
และเสร็จแล้วเขาก็เลยต้องไปทำฝาโกศเขามาเปิดดูอย่างก็ต้องทำฝาโกศเนี่ยครอบใหม่
อ้อ
แต่บ้านหลังนี้ปัจจุบันนี้ก็เป็นของทายาทผู้หญิงคนหนึ่งนะซึ่งอายุมากแล้วตัวตัวบ้านนี้ดูแต่ผมผมเคยถ่ายรูปไว้แต่ไม่ไม่ได้เอามาก็คือถ้าไปค้นคุยกับฝนแล้วถ้าไปค้นดูในในใน
ครับ
Google ก็จะขึ้นเลยถ้าบอกนี้ก็เป็นซอยเล็กๆซอยหนึ่งที่อยู่แถวนั้น
อืม ครับ
ก็ บอกที่นี่พอเฮี้ยนพอสมควรเลย
อืม
ทุกวันก็อีกาก็ยังเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ดินถูกเฉือนไปเยอะแล้ว
ครับ
ก็เลยเป็นเป็นเป็นกำเนิดของเรื่องนี้ว่าสร้อยที่มันโยนเข้าไปเนี่ยปรากฏมันตกลงไปในเวสแต่มันเห็นเป็นเชือกผูกคอมัน
อืม ครับ
ผูกคอแม่มันแล้วดึงขึ้นและแม่มันตายเพราะอันนี้ใช่เจ้าของบ้านเขาก็เลยจับได้
อ้อ อ้อ
จับได้ปั๊บคือตัวมันก็เหมือนคนเสียสติเปลินลอยอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกลายเป็นยังไงไม่ใช่ฮิสทีเรียนะมันกลายเป็นแบบว่าเหมือนกับกล้าผู้ชายไปเลย
อืม ๆครับ
คือเหมือนของเข้าตัว
ครับ
ใช่
อืม
มันก็เป็นเรื่องอย่างนี้ที่คุณปู่เล่าให้ฟังขึ้นว่าที่เนี่ยคือเจ้าของเขาโกรธที่ไปเอาโกรธเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ที่ที่โดนเชือกผูกคอครับเรื่องมันจะประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ แต่จริง ๆ จากที่ฟังคุณพ่อเล่า ก็คือเขาก็ โอ้โฮ ไปขโมยของเขาไปเยอะนะ
ใช่แหวนอะไรก็ไม่ได้ใช่
ถูกไหม? โอ้ นะครับ ด้วย ด้วยจริง ๆ แล้ว คือโอเคแหละ ก็ ก็ไป ข ขโมยของในบ้านเขา ไปขโมยโกศบ้างแหละ ไปขโมยแหวน ถูกไหมพ่อ ขโมยสร้อยนู่นนี่นั่นเอามาเป็นของตัวเอง
ใช่
ด้วยความอยากได้อยากมี แต่สุดท้ายก็ เอ่อ อาจจะไปหลงทางผิดนิดหนึ่งแล้วกัน จนส่งผลมาให้จนถึงทุกวันนี้
ใช่
เออ ๆ แล้วก็ส่งผลไปถึงแม่เขาด้วยนะ
ใช่แม่เขาก็บอกว่านึกเห็นเป็นสร้อยแต่จริงๆมันไม่ใช่มันเป็นเชือกที่ผูกคอแล้วเชือกเขาก็ถามว่าเชือกนี้มันมาจากไหนอะไรคนในบ้านเนี่ยเขาบอกไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเชือกมาจากไหน
อ้อ ครับ
แต่ว่าทำไมมารัดคอเยียๆตลับ
อืม ๆ
อะไรอย่างเงี้ยทำไมทำไมไม่รัดลูกอะไรเงี้ยเนาะก็อาจจะไม่รู้สมรู้ร่วมคิดใช่ป่ะเราไม่รู้แต่ไอ้นั่นคือเสียจริตเป็นเหมือนก็คนเสียสติไปเลยเป็นคนบ้า
ครับ อ้อ อ้อ
แล้วก็แม่ก็ตายใช่
ครับ ครับ เอานั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะ
ครับ
ไสยดำผีประเวณีบาป
ครับ ครับ
นะครับ ที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งต้องย้อนกลับไป โอ้โฮ หลายปีพอสมควร เพราะว่าห้องน้ำยังเป็นห้องน้ำแบบเก่า
หลายหลาย
ๆ อยู่เลย ยังเรียกว่าไปเวทกันอยู่เลย
ใช่ โอ้ยสมัยสมัยที่เกิดเรื่องนี้เป็นเป็นเก้าสิบปีแล้วมั้งตั้งแต่ตั้งแต่เจ้าของคนเก่าเขาเขายังไม่เสียชีวิต
ครับ ครับอืม
จนจน ตอนนี้ลูกหลานเขาก็เยอะฮะคงไปเอ่ยชื่อหน่อยแต่ถ้านับจริงๆก็คือเขาเป็นเขาเป็นน้องชายปู่ผมแต่คนละนามสกุลนะฮะเพราะว่าคนละแม่ครับ
ครับ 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 อ้าว วันนี้ขอบคุณคุณพ่ออัสนี ฟ่องฟ้ามากนะครับ
ครับครับ
ได้เลยแล้วนี่เดี๋ยวไปไหนต่อครับเนี่ย
ครับ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านมาอยู่แถวๆราชประสงค์ก็เลยเอ็ดไปนะ
อา โอเค
มาธุระไม่เป็นไรครับครับ
จะอา โอเคได้พ่อกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ